And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champions League หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับเราอยู่ที่ซีซั่น สองร้อยยี่สิบสาม ครับ full ทีมชาตินะครับสายบนเนี่ยเราได้ฝรั่งเศสของคุณต่อเนี่ยไปรอชิงแล้วนะครับเรามาดูสายล่างกันบ้างนะครับฝรั่งเศสเหมือนกันครับคู่ชิงซีซั่นนี้เป็นฝรั่งเศสแน่นอนแต่ว่าสายล่างจะเป็นฝรั่งเศสของใครครับระหว่างคุณเอิร์ธพบกับคุณปอนครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมปอนธนากร หรือคันโตน่ารวย เจอกันครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธจากคอมเมมโมรี่อีสปอร์ตฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับฝั่งของคุณเอิร์ธเนี่ยลงแข่งมาก่อนหน้านี้ สาม ครั้งนะครับแต่ก็เคยเข้ามารอบรองชนะเลิศหนึ่งครั้งนะครับส่วนฝั่งของคุณปอนเนี่ยโอ้โหแชมป์ บี ซี แอล ยี่สิบสี่ สมัยนะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงฮะ มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งฝรั่งเศสในแบบฉบับของคุณปอนใช้หลัง ห้า ท้านรก ห้า สอง สาม long ball counter นะครับประตูเป็นไม้เมยองครับเซนเตอร์ สาม คนรายล้อมเมยองอยู่นะครับมีซุนกุนเด้ดาโยปามิกาโน่ในวิลเลียมซาลิบาครับแบ็กซ้ายเตโอเอนองเดสครับแบ็กขวาโจนาธานคอสมิดฟิลด์ตัวรับออแองชูเอมานี่แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ อีกคนนึงนะครับเอดูโดคามาวิงกากลางรุกไม่มีครับสามประสานหน้าอองตวนกิสมันคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็โอลิวิเยชิลูนะครับทางด้านฝรั่งเศสในแบบฉบับของคุณเอิร์ธนะครับ สี่ สอง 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 long ball counter นะครับประตูใช้เป็นบิสเซมบ้านะครับคู่เซนเตอร์วิลเลียมซาลิบาแล้วก็เอาเตโอเอนเดสกัดเขียวมายืนเซนเตอร์นะครับแบ็กซ้ายซาชาโบอี้ครับแบ็กขวาซูนกุนเด้มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเอดูโดคามาวิงกากับออเรียงเชอร์เมนี่นะครับกลางรุกนะครับสองคนทางซ้ายเนี่ยเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับทางขวาเป็นอองตวนกิสมันสองประสานหน้า show time ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้การ์ดปารีสนะครับยืนคู่กับราดาวโคโลโมนี่การ์ดฟรีที่ให้เลือกหนึ่งในห้าตัวนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะค่อนข้างดีนะครับเวลาไม่ว่าจะเป็นเล่นอีเวนท์ทีมชาติหรือว่าจัด บี ซี แอล full ทีมชาติแบบนี้เนี่ยก็มักจะเห็นฝรั่งเศสเข้ามารอบลึกๆกันเยอะนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณปอนเขี่ยก่อนฮะบุกจากซ้ายไปขวานะครับวันนี้ขอใช้ชุดเสื้อน้ำเงินครับส่วนฝั่งคุณเอิร์ธครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวถึงแม้ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเหมือนกันแต่ก็มีนักเตะหลายคนเหมือนกันที่อาจจะใช้ไม่เหมือนกันโดยเฉพาะแผนการเล่นด้วยนะครับผมจังหวะนี้แทงออกขวาครับสวยครับกิสมันกิสมันจะกระชากไม่ผ่านเตโอเตโอฝั่งของคุณปอนเนี่ยเอามาเล่นเป็นแบ็คนะครับแบ็คซ้ายนะครับส่วนเตโอของคุณเอิร์ธเนี่ยเป็นการ์ดเขียวนะครับเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ จ่ายไปข้างหน้าครับชิลูชิลูลงเป็นตัวจริงเลยนะครับไม่ต้องหวัง super sub นะครับเอ็มบัปเป้ให้กิสมันให้มาอีกทีหนึ่ง cross เติมขึ้นมาจะดึงกลับซ้ายไม่ได้ครับเอ็นคุนคูวิ่งลงมาช่วยเกมรับได้ดีครับ ชิลูนี่ล่าสุดในชีวิตจริงนี่รู้สึกว่าฟอร์มจะเล่นไม่ออกเลยนะครับไปเล่นในสหรัฐอเมริกามาดูจังหวะนี้ครับนี่ฮะแต่ในเกมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในเกมก็สามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้เยอะนะครับผมในอนาคตนี่คิดว่าอาจอยากให้มีพวกการ์ด epic ของชิลูบ้างนะเออเอามาเป็นตัว super sub นะการ์ดเขียวบางตัวผมยังใช้อยู่นะชิลูออกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณเอิร์ธให้เอ็มบัปเป้มาดวลกับกุนเด้เนี่ยบอลแรงไปครับเป็นลูกทุ่มฝั่งของคุณปอนคุณปอนนี่แชมป์ บี ซี แอล ยี่สิบสี่ สมัยนะครับผู้ที่ได้แชมป์มากที่สุดใน บี ซี แอล แต่ว่าในรอบรองชนะเลิศแบบนี้บอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณเอิร์ธก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันมาถึงรอบรองแบบนี้ซีซั่นนี้มีคุณจอมลงแข่งด้วยนะครับแต่ว่าตกรอบไปตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายคุณจอมได้ใช้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับอาจจะลำบากไปหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับการใช้นักเตะญี่ปุ่นเอาละครับหลุดไหมหลุดไหมบัปเป้บัปเป้มาแล้วพยายามเหลี่ยมเข้าซ้ายวนเข้าขวาไม่ได้ครับความเร็วมีไม่มากพอยังได้อยู่ครับกิสมันกิสมันย้อนมาที่เตโอคืนมาที่กิสมันเข้าซ้ายเปิดของชิโร่หูยมาตามนัดเลยครับแล้วบอลเลยโรยสู้กันชูอาเมนี่ตัวไหนตัวจริงตัวปลอมครับ <laughs> จ่ายมาย้อนมาเบิ้ลวันทูโจนาธานคอสตักมาไอชิโร่ติดเซฟซ้ำอีกทีหนึ่งติดขา <laughs> ไม่ต้องลุก <laughs> นั่งเซฟได้ยังมาต่อครับคอสมากิสมันไม่เรียบร้อยเอ้ยไม่เหลือครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเซฟปฏิหารนั่งเซฟของวิกซัมบ้านะครับ ชิลูมงสองดอกไม่เข้าต้องอาศัยกิสมันเลยกิสมันยิงขวาด้วยนะครับหน้าตาเหมือนเฟสเฟ่เลยฮะ <laughs> เฟสเฟสเฟส เอาจนได้เลยครับฝั่งฝรั่งเศสของคุณปอนครับ จากกิสมันครับดูคีย์ออกมาเข้าทางโจนาธานคอสนะครับคือพยายามไปเอาบอลมาได้แล้วนะครับฝั่ง เอ็นคุณคูนะที่ลงมาช่วยเกมรับนะครับแต่เหลี่ยมสู้โจนาธานคอสไม่ได้ครับบอลปิ้นมาแล้วก็ให้อองตวนกิสมันเลยครับ จับแล้วก็กดด้วยขวานะครับไม่ใช่เท้าหลักของกิสมันนะครับแต่ก็ยิงได้ดีครับเข้ามุมเสาเลย เอาละครับมีประตูแรกเกิดแคลคือ <laughs> มีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดแคล <laughs> เป็นฝั่งของฝรั่งเศสของคุณปอนครับขึ้นนำไปก่อนนะจากอองตวนกิสมันฮะ เกมบุกต้องดูดีๆจังหวะการต่อบอลดีๆนะครับเพราะว่าไม่มีกลางรุกนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นแล้วไม่มีกลางรุกเนี่ยจะเล่นไม่เล่นไม่ถนัดเลยนะครับรู้สึกการต่อบอลมันจะยาวไปนะครับแต่สำหรับคุณปอนนี่มั่นใจคงไม่ใช่ปัญหานะครับ ลำหน้าไปนะครับซาลิบา จุดพลุมาข้างหน้าครับโมนี่มงชงมาชนกันอีกแล้วครับ <laughs> ตัวจริงตัวปลอมครับมาวิงก้าเอากิสมันยิงเซา เข้าไปแล้วโอ้กิสมันเหมือนกันครับผมก็มีเหมือนกันนี่ร่างเดียวกันด้วยอองตวนกิสมันครับ บอลพุ่งเป็นกระสุนเลยเนี่ยเป็น big time ร่างที่อยู่ในแพ็คฝรั่งเศสเมื่อก่อนนี้นะครับ อ้าหา หมดสิทธิ์สำหรับไมเมยองครับโอ้โหกิสมันนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวที่ยิงไกลดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ภาค PES อาจจะมี drop ๆลงในเรื่องของการยิงในจังหวะ ร่างใหม่ๆนะครับแต่ว่าร่างนี้ดูว่ากดซ้ายเลยครับไม่ต้องจับเลยฮะจังหวะเดียวไปเลยอองตวนกิสมันครับ อืมเท้าซ้ายเข้าแบบนี้นี่ เอ็มบัปเป้ครับตอกส้นมาครับแล้วก็รอจังหวะถอยหลังนิดนึงนะ match up ไม่ทันแล้วครับกองหลังฝั่งของคุณปอนกิสมัน big time นะครับ big แต่เป็น big time หนึ่ง boost นะที่อยู่ในแพ็คฝรั่งเศสนะครับผมก็เข้าคอมันสะใจดีเหลือเกินครับยิงจังหวะนี้ของคุณเอิร์ธ กลับมาเท่ากันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เวลาเดินไปเกือบจะถึงครึ่งชั่วโมงครับของครึ่งแรกดักได้ครับอุปามิกาโนหยอดยาวๆไปที่โอ้โห จ่ายลูกนี้ บอลตกพื้นแล้วจ่ายทันทีครับเอ็มบัปเป้เนี่ยดีที่แรงไปครับเข้ามือของแซมบ้า เอาละครับจังหวะทำชิ่งของคุณเอิร์ธมา ยังมีเตโอครับยืนลงมาช่วยซ้อนเซนเตอร์ได้ดี เซนเตอร์สามคนนะครับอย่าลืมนะครับฝั่งของคุณปอนแล้วแทงอีกทีนึงครับไม่หลุดครับมัวนี่ โคโลโมนี่เป็นการ์ด showtime ไม่แน่ใจว่าคุณเอิร์ธนี่ตั้งใจแลกมัวนี่มาเล่น full team ฝรั่งเศสแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับ กิสมันครับโฉบมาได้สวยกิสมันโดนเตโอนัวเนียอยู่ครับให้มาที่โจนาธานคอสเปิดเข้าใส่เป้าหมายที่ชิลูมงไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่บอลเลยลอยเข้ามือของซัมบ้า เปิดยาวๆครับโมนี่มงตั้งพักมาสวยครับกิสมันกิสมันงัดลูกนี้อุปาเมกาโน สูงกว่าเอ็มบัปเป้ครับได้เปรียบ กุนเด้ลอยมาที่ชูอามินี่ตวัดต่อทันทีฉลับนิดนึงแต่ก็ยังแก้ไขได้ครับโจนาธานคอส คอสมองหาเพื่อนข้างหน้ากิสมันให้ที่ชิลูชิลูตัวไม่เข้าครับ <laughs> ไม่เข้าก็ย้อนมาเซตที่กองกลางครับชูอามินี่คืนมาที่ชิลูเบิ้ลไปที่คอมาวิก้าให้ที่บัปเป้ตวัดยิงลูกนี้ <laughs> เทียบมาสุดเหยียดเอาละครับจังหวะส่วนของคนเอิร์ธครับมายังไงดีมัวนี่มัวนี่แทงมาตามช่องแล้ว ว่ายังขึ้นไม่สุดนะครับแบ็คฝั่งของคุณปอนยังสวนกลับไม่ได้มากอย่าลืมว่ามีเซนเตอร์สามคนจะสวนยากนิดนึงนะครับคามาวิงก้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณเอิร์ธ เอ็นคุณคู่นู่นฮะคุณปอนก็บังคับซาลิบาวิ่งย้อนลงไปนะครับผมเพื่อไม่ให้แทง ได้
There will be one minute added time.
ง่ายๆม้วนสวยครับมัวนี่ให้มาที่เอ็นคุณคูมัวนี่เบิ้ลไปจะให้บัปเป้เป้าหมายอยู่ตรงงูครับแต่ข้างในนี่แน่นพึบเลยครับเซนเตอร์สามคนจังหวะเพย์สุดท้ายของครึ่งแรกอาจารย์บอกเป่าจบไปดีกว่าครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฝั่งของคุณปอนได้ประตูขึ้นนำก่อนจากอองตวนกิสมันครับส่วนฝั่งของคุณเอิร์ธก็ไม่ได้ประตูตีเสมอในไม่กี่นาทีต่อมาจากอองตวนกิสมันเหมือนกันนะครับก็เป็นร่าง
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
เดียวกัน big time ด้วย นะครับ ต้องเปลี่ยนแผน แล้วละครับ รู้สึกว่ามีความผิดปกติบางอย่างคุณปอน ขยับกิสมันลงมาเล่นเป็นกลางรุกนะครับรู้สึกการอาจจะมองเห็นเรื่องของการเชื่อมต่อบอลระหว่างกองกลางตัวรับไปถึงกองหน้าอาจจะ พื้นที่ยาวเกินไปหรือเปล่าอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า <laughs> ส่วนฝั่งของคุณเอิร์ธนะครับก็ ยังมั่นใจในแท็กติกเดิมครับแผนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองใดๆครับมีขยับแผนเล็กน้อยสำหรับฝั่งของคุณปอนครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับจังหวะบุกของคุณเอิร์ธมาก่อน ย้อนมาที่กิสมันกิสมันประคองยกซ้ายยกขวากิสมันจะไปต่อกระชาก turn กลับมาให้มาที่คามาวิงกากิสมันขอคืนครับกิสมันมาแล้วครับเปิดเข้าไปฉลับแล้วยิงที่มาเป้ติดเซฟ โอ้ไม่ไม่ยองยังเซฟลูกนี้ได้ดีครับปฏิกิริยาการล้มเซฟยังทำได้ดีครับแม่ความคล่องของกิสมันครับตวัดมาแล้ว ปลายนิ้วครับ แม่ดีที่เมื่อวานไม่ตัดเล็บนะครับมันเข้าไปแล้วครับ <laughs> เล็บผักไปแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของคุณเอิร์ธครับ เหลี่ยมนี้ต้องเท้าซ้ายแต่คุณเอิร์ธยังใช้เป็นเอ็นคุณคู เปลี่ยนหรือเปล่าไม่เปลี่ยนครับอ้าเปลี่ยน สวิตช์ตัวสวิตช์ตัวเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายของกิสมันครับจะได้โค้งเข้าหาประตู เป้าหมาย อยู่ที่ใครครับข้างใน ดึงกว่าก่อนครับเปลี่ยนแท็กติกแล้วเปิดเข้ามาโหลยแล้วชกออกมาโอ้มาบอลไม่ไปไหนยังตามมาเก็บได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโมนี่เอาแล้วครับฝั่งของคุณปอนจะสวนวางบอลยาวเป้าหมายที่ชิลูพักบอลสวยอ่าโจนาธานคอสคอสมาแล้วข้างหน้าวิ่งหน้าตั้งไป สองสาม คนบอลฉลับเข้าทางชิลูชิลูใช้ความหนาบังไม่ได้ครับบังสองตัวไม่มิดแล้วยังไปโฉบมาได้ครับชวนไปนี่ให้มาที่ชิลูเอ็นคุณครูก็ยังดักได้ครับฝั่งของคุณเอิร์ธอ่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับทั้งคู่สู้กันได้ ไม่มีใครกินใครนะครับตอนนี้คุณเอิร์ธสู้กับคุณปอนได้อย่างสูสีเลยครับเวลาที่เหลือแต่เราต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับถ้าเก้าสิบนาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันดวลจุดโทษเอาแล้วครับคุณเอิร์ธดักได้อีกแล้วจับยาวมานี่ครับโมนี่เสียหลักไปบอลเป็นของคุณปอนอีกครั้งหนึ่งครับไปย้ำทางขวาที่โจนาธานคอสคอสให้ที่กิสมันกิสมันม้วนม้วนคืนที่คอสเอาละครับเป้าหมายอยู่ที่ชิลู โคกลูกนี้ติดเซฟซ้ำได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอซัมบ้าเซฟได้อีกแล้วครับลูกโขกของชิลูและ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
จะสวนทันทีตวัด ยาวโอ้โหไม่ถึงเอ็นคุณครูนะครับโฉบอยู่ตรงนู้นนะถึงนี่คืออาจจะได้หลุดเลยนะครับคุณปอนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายอยู่ที่ชิลูเหมือนเดิมครับเปิดมาแล้วบงตั้งมา ไม่มงทำประตูก็มงตั้งแล้วครับชิลูบอลยังเป็นของคุณปอนได้บุกต่อเนื่องครับเตโอย้อนมาคามาวิก้าชิปคืนเตโอแล้วได้เปิดไทยชิลูอีกแล้ว <laughs> สวมวิญญาณแยนคอลเลอร์เลยตอนนี้ <laughs> บอมใส่ชิลูครับอ้าวไม่ฉลับด้วยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูฮะดูเหมือนว่าวันนี้สไตล์การเล่นของคุณปอนจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยเล่นจะเป็นจังหวะทำชิ่งนะครับพอกลายเป็นเล่นจุดพุจุดบอมใส่ชิลูนะครับก็เป็นวิธีการเล่นที่สร้างความแตกต่างจาก สิ่งเดิมที่ตัวเองเคยเล่นนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเอาใจคนดูหรือยังไงนะ <laughs> แต่ถ้ายังอยู่ยังเห็นชิลูอยู่ก็อาจจะเล่นเหมือนเดิมแต่ถ้าเปลี่ยนชิลูออกนี่เดี๋ยวต้องดูอ่ะไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ แท็กติกยังใช้เป็นโอลิวิเดียชิลูครับเป็นเป้าหมายอยู่นะครับฝั่งของคุณเอิร์ธมีขยับสลับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับตอนนี้ มีหน้าละกิสมันไปรอริมริมฝั่งขวานะครับก็มีขยับเอาเบขวาครับเขาเรียกเบขวานะครับตอนนี้เอากิสมันไปเล่นเป็นปีกขวาแล้วมีเปลี่ยนตัวสำรองลงมาหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ชิลูยังอยู่นะครับ
Number twelve, Eduardo Camavinga. Number eighteen, Griezmann.
กิสมันถูก ถอดออกไปแล้วนะครับฝั่งของคุณปอนส่งไลอันแชกี้ลงมานะครับ
Coming on the field, number eight, Nkunku.
เล่นเป็นกลางรุกฝั่งขวา
Number twenty-two, substitution in progress.
จะยังไงครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับลาบิโอนี่ก็ลงมาใหม่เหมือนกันนะครับฝั่งของคุณเอิร์ธก็ส่งลาบิโอเดมเบเล่ลงมานะครับเอาชิลูยังอยู่ครับมาทำชิง one two กับแชคีครับมาแล้วครับข้างหน้ามีบัปเป้ชี้ไม่ให้เปิดย้อยมาแล้วโอ้โหไม่แม่น ยังมงต่อไปแล้วชิลูพักได้เตะออเบิ้ลไปบัปเป้ทัชแล้วยิงซ้ายลูกนี้ฉลับต้องเคลียร์ออกมาเอาแล้วครับได้สวนแล้วครับคุณเอิร์ธเอ็มบัปเป้โอ้โหม้วนมาจ้าเอกครับอุปาเมกาโน่ครับหนุนขึ้นมาครึ่งสนามเลยนะครับบอลบุกอย่างต่อเนื่องของคุณปอนครับแทงมาครับเอ็นคุณครูย้อนมาที่เอ็นคุณครู ชนคนเสาครับเอาแล้วไปเคลียร์ ไม่ให้เสียงกันนะเอาแล้วเคลียร์มาเข้าทางเขาอีกไม่ล้ำไหมโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เป็นจังหวะที่ถ้าใครเสียถ้าเสียนี่คือแบบต้องหัวเสียแน่นอนครับฝั่งของคุณเอิร์ธอ่ากองหลังกับประตูวิ่งชนกันแต่ฝั่งของคุณปอนก็คงเสียดายนะครับบอลมาเป็นใจแต่ก็สุดท้ายก็วืดไปนะครับ ยังเล่นต่อครับสิบห้านาทีสุดท้ายครับคุณปอนยังบุกต่อเนื่องครับครอสให้มาที่ชิลูมองตั้งแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหเป็นตัวพักบอลเด็ดๆเลยนะชิลู ยังได้ครับจุดพลุมาก็เข้าทางฝั่งของคุณปอนตลอดนะครับคุณเอิร์ธยังไม่สามารถที่จะสวนได้มีประสิทธิภาพในช่วงท้ายของครึ่งหลังแบบนี้นะครับสิบนาทีสุดท้ายครับเอาละครับดักได้นะครับโอ้แบ็คไม่มีไปยังไงดีนะครับข้างหน้าดีกว่ามงชัดมาไกลไปหน่อยครับมา บาโคล่านะครับไปยืนฝั่งซ้ายนะครับผมก็เป็นตัวสำรองฝั่งของคุณเอิร์ธลงมาหลายตัวเหมือนกันโดยเฉพาะแนวรุกนะครับนี่ล้ำหน้าไปส้นเท้านะครับชิลู ยังอยู่ครับ มีกดหยุดเกมเพิ่มหรือเปล่าครับในช่วงถึงสิบนาทีสุดท้ายครับ แต่แรงแกก็ยังไม่หมดนะชิลูร่างนี้นะเพราะว่าเราตั้งฟิตหัวเขียวทุกตัวนะครับสำหรับใน บี ซี แอล นะครับเพื่อความเท่าเทียมกันอ่าถูกถอดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็คงไม่ได้บอมใส่ชิลูแล้วนะฮะ อาจจะเล่นเป็น สไตล์ชิ่งหรือเปล่าครับกองหน้าฝรั่งเศสก็มีพวก มาติสเตลโกโลมูอานี่ แล้วก็มาคุสตุลามนะครับ อ้าวบัปเป้ยังไม่ได้ลงเหรอเนี่ย บัปเป้ลงมาแล้วครับบัปเป้บิสเคอร์เลอร์ครับ อ่าลงมาแล้วครับนี่ทีเด็ดช่วงท้ายเกม แบดลี่บาโคล่าครับ อันนี้เป็นการ์ดอะไร การ์ดเขียวนะครับโอ้โหส่งบาโคล่าการ์ดเขียวลงมายืนคู่อ้าว เอาจะเอายังไงเอาไอเดีย <laughs> มาติสเตลหรือยังไง อ่าไปดู stat อ่าส่งเป็นมาติสเตลลงมายืนคู่กับ เอ็มบัปเป้ครับสองจิตสองใจจะเอาใครลงดี ดู stat ดู
Coming on to replace him is
ความคล่องๆดูตัวเร็วๆลงมาครับเอาละครับสุดท้ายคู่หน้าของคุณปอนใช้เป็นมาติสเตลครับยืนคู่กับกิเลนบัปเป้บิสเคเลอร์ครับ
number thirty-nine. Substitutions taking place.
ดักได้ครับมาทางขวาแชคกี้ เตโอประคองอยู่นะครับเตโอไม่ให้แทงข้างในให้โจนชิงวันทูมีตัวมาซ้อนได้สวยครับโบวี่ เอาละครับบอลของคุณเอิร์ธครับลาบิโอให้มาที่ตูรามตูรามตวัดต่อไม่ได้ครับติดซาลิบายังดักได้สวยครับโบวี่ลาบิโอข้างในครับโฟฟาน่าเบิ้ลอีกทีนึงเดมเบเล่ม้วนมาสวยครับเอาละครับเดมเบเล่จะโยกเข้าในเปลี่ยนใจแล้วไปโดนขวางสองสามคนมาไม่ไปต่อวงนอกนะครับไปวนเข้าวงในโดนดักซะเลยเอาชัวมินี่ยังดักคืนมาได้ครับตวัดต่อลึกไปนิดนึงแต่ยังเบิ้ลคืนมาได้ครับแล้วบอลยังเข้าทางบัปเป้แล้วจิ้มต่อโอ้โหมีอุปาไมกาโน่ครับตัวสุดท้ายช่วงท้ายเกมนะครับมันบีบหัวใจนะฮะถ้าเสมอกันก็ต่อเวลาพิเศษนะครับ
Two added minutes has been indicated.
เวลาตอน นี้ทดสองนาทีครับเบิ้ลไปข้างในบัปเป้โฉบมาแล้วยิงลูกนี้ติดมือ <laughs> แซมบ้ายัง super save ครับกุนเด้หวดไปข้างหน้าแล้วข้างหน้าเป้าหมายไม่ถึงเพื่อนยังมาต่อครับทำชิงวันทูแล้วบัปเป้ย้อนมามาติสเตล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 ให้ที่บัปเป้ สกัดเข้าประตูตัวเองหรือยังไงครับโอ้หวังดีประสงค์ร้ายแต่กลายเป็นเครดิตของคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับมาลงมาเป็นทีเด็ดไปซะเลยนะครับบิสเคอร์เลอร์ของบัปเป้แต่ไม่ได้ยิงบิสนะครับลูกนี้จะหมดเวลาคือหมดเวลาไปแล้วด้วยนะครับนึกว่าจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษ เขาเรียกว่าพลิกนรกเขาเรียกว่าโกงตายครับนาทีบาปปราบเซียน โอ้โหเดี๋ยวดูว่าตัวที่ไปสกัดเนี่ยไปช่วยแซมบ้าเซฟนี่คือใครนะครับดูครับย้อนมาความใจเย็นของคุณปอนครับเอ็มบัปเป้วนเข้าซ้ายอะกะเอานิ่มๆเลยนะฮะ คือยิงแบบเล่นทางเน้นๆแต่ว่ายิงออกปั่นนิดๆนะครับ ตัวที่มาช่วยสกัดรู้สึกจะเป็นชูอาเมนี่นะครับ อาจจะตั้ง deep line ลงมาช่วยเซนเตอร์ดูครับ คือถ้าไม่โดนชูอาเมนี่ มันก็อาจจะเข้านะครับเพราะว่าเครดิตเนี่ยเป็นของเอ็มบัปเป้ไปนะครับ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็น own goal นะถ้าเกิดวิธีของบอลมันไม่เข้ากรอบนะครับผมก็จบแบบนาทีบาปครับฝั่งของคุณปอนนะเอาชนะคุณเอิร์ธไปได้ ฉิวเฉียดครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าภาพรวมก็ครองบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่านะครับยิงไปเก้าครั้งเข้ากรอบเจ็ดครั้งได้มาสองประตูฮะส่วนคุณเอิร์ธยิงไปสองครั้งเข้ากรอบสองครั้งได้มาหนึ่งประตูก็เกือบจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษของคู่นี้นะครับสุดท้ายก็จบลงแบบนาทีบาปนะครับ คู่ชิงชนะเลิศของ บี ซี แอล ซีซั่นฟูลทีมชาติสองร้อยยี่สิบสามนะครับฝรั่งเศสเจอกันแน่นอนครับรอบชิงชนะเลิศเป็นฝรั่งเศสของคุณต่อครับพบกับคุณปอนฮะใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ